ตัวคุณที่ไม่ได้โฟกัสเขาแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไง จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องไปพร้อม ๆ กันนะคะว่า ตัวคุณที่ไม่ได้โฟกัสเขาเนี่ย เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูหน่อย ใบแรกเลยค่ะ ไพ่มันขึ้น9ถ้วย คุณเริ่มที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะ ไม่ได้เริ่มหรอก หมอว่าตัวคุณน่ะน่าจะปล่อยแล้วล่ะ ใจของคุณน่ะ ก็ยังไม่ได้แบบเหมือนตัดซะทีเดียวนะ มันยังมีการคิดถึงบ้าง แต่คุณปล่อยวางแล้วค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะพยายามอะไรแล้ว ที่ผ่านมาคุณพยายามมาเยอะแล้วค่ะ คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกอยากจะพอนะคะ ดังนั้นในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้อาจจะเป็นลักษณะของการถอยห่างจากกันนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์หลังจากนี้กันค่ะ เมื่อคุณไม่ได้โฟกัสที่เขาแล้วเนี่ย เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ใบแรกเลยไพ่มันขึ้นมา10ดาบ เหมือนคุณเจ็บช้ำจากพฤติกรรมของเขามานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะคะ ตัวคุณเนี่ยเฝ้าอดทนกับเรื่องราวของเขามันมาหลายเรื่องแล้วอะตัวเขาไม่เคยคิดจะปรับปรุงอะไรใด ๆ ทั้งนั้น คนที่ปรับมันเหมือนมีแค่เราคนเดียว ใจของคุณเนี่ยคุณเจ็บช้ำมาเยอะค่ะ คุณเลยเลือกในการที่จะตัดใจถอยห่างและครั้งนี้ คุณตัดใจจริงๆ คุณตั้งใจในการตัด คุณตั้งใจในการจบจริงๆค่ะ เพราะคุณไม่เอาแล้วกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เมื่อคุณเลือกในการตัดจบเนี่ย คุณกลับมารักกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแหมคนเก่าๆเนี่ยมันมีเกณฑ์ในการวนกลับมาหาคุณสูงนะ เพราะว่าตัวคุณคนเดิมที่ไม่ได้สนใจเขาอ่ะมันดูมีเสน่ห์มาก ตัวคุณคนเดิมที่ไม่สนใจเขาดูมีเสน่ห์มากคำนี้เลยนะ เพราะเหมือนกับคนเราอะค่ะ มักจะวิ่งตามสิ่งที่ไม่ได้วิ่งตาม งงไหมคะ แต่มันคือเรื่องจริง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวิ่งตามใครก็ตามเสน่ห์ในตัวเรามันลดลงไปอะเมื่อคุณกลับมาหยุดอยู่กับตัวเอง คุณโฟกัสที่ตัวเอง การงานการเงินของคุณมันโอเคมากขึ้น คนคนนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาต้องการคุณกลับมานะคะ เขาอยากได้คุณกลับมา เขารู้สึกว่าเสียคุณไปไม่ได้ ตัวคุณในเวลานี้ดูมีเสน่ห์ เพราะว่าคุณกำลังอยู่ในจุดของขาขึ้น ขาขึ้นเรื่องชีวิต ขาขึ้นเรื่องการงาน แต่ดูเหมือนว่าคุณไม่เอาแล้วนะ คุณไม่เอาแล้วจริงๆ ชีวิตของคุณ คุณโฟกัสที่งาน โฟกัสที่เงิน และคุณต้องการคนมาคลั่งรักคุณ ไม่ได้ต้องการคนที่คุณอยากจะพยายาม เพื่อที่จะให้เขามารัก การเปลี่ยนแปลงไปของคุณมันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ตัวเขาต้องรู้สึกว่าโหยหาและวนกลับมาหาคุณด้วยตัวเอง เพราะวันนี้เวลานี้ตัวเขาเปลี่ยนไปเพราะตัวคุณเริ่มจากการกลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าแล้วหมออธิบายตามสิ่งที่เห็นนะคะ